ผู้ที่บริจาคเนี่ยเป็นผู้ที่มอบ
อาจารย์ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับต่อไปก็เป็นรูปกรุงศรีอยุธยา ครับก็บริจาคโดยวิถีกรุงเก่านะครับอาจารย์พล นะครับ
แถมนาฬิกา
ก็จะเห็นอยู่ในรูปนี่แหละ
สวยมากครับ
แถมนาฬิกา
ครับ นะนี่เห็นกันมาแล้วนะครับ
ครับรูปนี้ไม่ต้องยกนะอ้วน
ครับมาตั้งยกนะฮะครับก็คิดว่าหลายๆท่านเห็นแล้วก็คงจะชื่นอกชื่นใจในฝีไม้ลายมือ
นะ ครับ
ผมจะขึ้นต้นที่ 10,000 บาทครับ
10,000นะครับ
ครับ มานี่ 20,000
ป่า พี่วิทย์ครับรูปนี้ใครเป็นคนวาด
ครับ ก็เอาน่าจะเป็นใครนะอาจารย์เป่าวิถีกรุงเก่าใช่ไหมอาจารย์พลใช่ไหมครับ
นี่ทองคำกี่เหรียญเนี่ย
50,000ครับเทพกำแพง
ครับเทพกำแพง ครับ เอาปักมือเรียกหรือ50,000เอาให้แน่นอนก่อน
ไม่รู้เห็นเขายก5 นิ้ว เขาไม่มีกระดิกอย่างนี้นะ
ไม่ส่งกล่องเลยพระได้ดีดี
อ๋อวาดโดยอาจารย์สังฆะชุ่มธรรมครับ
พันตำรวจตรีจักรทิพย์ครับพลตำรวจตรีจักรทิพย์
แดงแดง
อ๋อนี่ทองคำแล้ว
ตีเลยโถ
ไหนไหนไหน
พล
ไหนไหน
ตำรวจโทจักรทิพย์
สิงองค์ไหนไหนดูดิเอามือแบ
ชัยจินดาครับ
นี่ใช่ไหมทองคำใช่ไหม อันกลาง
50,000ครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
50,000 ครับ
50,000 พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา 50,000ครับ
จากทิพย์ชัยจินดานะครับ
60,000 ครับ
60,000 ครับจปร32ใช่ไหมครับเอา
32ครับเสียจักริน